สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะเจอกันรอบดึกเช่นเคยครับค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพร้อมกับสายฝนโปรยปลายนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มีฟ้าร้องพึมพำมีสายฝนมานะที่ชลบุรีเนี่ยแต่ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่าอย่างนั้นออกตัวไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าได้ยินเสียงฟ้าเสียงอะไรเปรี้ยงปร้างมาเนี่ยก็ต้องขออภัยกันแต่ถ้ามันไม่เปรี้ยงก็ดีไปนะฮะ เข้าใจว่าเพื่อนๆหลายพื้นที่ในตอนนี้ที่ดูข่าวมาเนี่ยเรียกว่าฝนตกน้ำท่วมนะฮะน้ำไหลมาก็เป็นห่วงเป็นใยคนที่มีทรัพย์สินนะครับมีรถมีทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งสองล้อสี่ล้อนี่นะจอดไว้ตรงไหนเช็คระแวดระวังกันให้ดีทรัพย์สินมีค่าต่างๆเนี่ยนะครับอย่าให้มันพลาดพลั้งนะฮะเป็นห่วงเป็นใยทุกคนเห็นในข่าวแล้วน้ำพัดรถพัดอะไรไปก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามผมอยู่ในตอนนี้กันเนาะ แต่ในส่วนของ World Superbike ที่เพิ่งแข่งขันกันไปเสร็จยังคงไม่ได้เอามาคุยกันในคลิปรายการวันนี้ครับขอยกยอดไปเป็นพรุ่งนี้อาจจะเป็นอาจจะเจอกันสองครั้งก็ได้ในพรุ่งนี้นะแต่วันนี้เราจะ พูดถึงเรื่องของประเด็นดูคาติประเด็นของทีมออเดอร์เป็นประเด็นร้อนที่ผมได้นำเสนอไปในรูปแบบงานเขียนในเว็บบล็อกเมื่อช่วงสายๆนะฮะ แต่ในเว็บบล็อกลักษณะสไตล์การนำเสนอของผมก็คือผมจะไม่ได้วิเคราะห์อะไรส่วนตัวมากมายนะฮะก็คือจะเน้นว่ามีข่าวมาจากตรงไหนยังไงก็เอาไปตามเนื้อข่าวตรงนั้นเลยแต่ถ้าในคลิปรายการเนี่ยเราจะคุยกันให้มันเจาะลึกมากกว่านั้นนะฮะว่า ทีมออเดอร์ที่บอกว่าบอสดูคาติเปาโลเซเบติบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วไม่มีความจำเป็นต้องทำแล้วพวกเขาเองก็ไม่ชอบด้วยเนี่ย ผมมองยังไงผมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรบ้างนะครับจะมีจะมีบทวิเคราะห์บทวิพากษ์วิจารณ์ส่วนตัวเนี่ยลงไปด้วยแล้วก็ใครที่เพิ่งมาตามนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทีมออเดอร์คืออะไรเห็นเขาพูดว่าเฮ้ยทำไม map แปด map เก้านักแข่งคนนั้นนักแข่งคนนี้ตกลงมันมีได้หรือเปล่าทีมออเดอร์เนี่ยหรือว่ามีแล้วมันดียังไงบ้างเนี่ย คุยยกยอดกันในวันนี้เลยให้มันกระจ่างแจ้งไปเลยกันนะฮะทีนี้เปาโลเซเบติว่ายังไงครับเขาก็บอกว่า ถ้าพูดถึงทีมออเดอร์เนี่ย ในสถานการณ์นั้นดูคาติไม่มีความจำเป็นต้องทำเขาเน้นย้ำว่าเอาเป็นหน้าตอนนี้เพราะว่าเซเบติมองว่าเก้าสนามที่เหลืออยู่ยังคงเยอะอยู่ฮะ อ่ามันถ้าพูดแบบนี้มันก็ใช่สิฮะมันมันเยอะอยู่แล้วจะมาชิงใช้ตอนนี้เหรอมันก็ถูกต้องของแก แต่ถามว่าเขาจะไม่ใช้ตลอดไปหรือเปล่าอันนี้มันก็พูดเหมือนแกพูดเหมือนสองแง่สองงามนะฮะประโยคนึงแกบอกว่า แกยกตัวอย่างนะครับคือถ้ามันมีนักแข่งสองคนเนี่ยในทีมดูคาติเนี่ยถ้าคนหนึ่ง พร้อมที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่สุดอาจจะเป็นแชมป์อาจจะอะไรก็ว่าไปเนี่ย ก็วิ่งอยู่ข้างหลังแต่คนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยอาจจะหมดโอกาสที่จะต่อสู้เพื่อความสำเร็จนั้นแล้วเนี่ย อันนี้มันก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์ว่าอย่างนั้น <laughs> เป็นเรื่องของกลยุทธ์ ดังนั้นในคำพูดแบบนี้จะบอกว่า ไม่ชอบก็ใช่ฮะแต่บอกว่า ไม่ทำใช่ไหมคุณจะไม่ทำใช่ไหมคุณรับประกันว่าจะไม่ทำใช่ไหม ก็ไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ซะหน่อยซะที่ไหนถูกไหมฮะนี่ไงฮะมันมันก็เลยเหมือนดูหน่อมแนมไปหน่อย คนที่มาฟังมาอ่านเรื่องราวปุ๊บก็จะบอกโอ้โหแบบไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกนู่นนี่นั่นไปผมฟังมาคอมเมนต์ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยมีแต่บอกว่าโอ้ยใครเขาจะไปเชื่อเล่าบอสนะคุณเล่นมาแบบนี้แล้วบางคนก็ถามไปว่าเอ้าแล้วลืมไปหรือยังวันนั้นวันนี้แมปนั้นแมปนี้นักแข่งคนนั้นคนนี้ปีนั้นปีนี้อ่านะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะย้อนให้ฟังนะครับว่า ดูคาติเนี่ยมีประวัติการทำทีมออเดอร์แบบชัดเจนจ๋าๆนี่ยังไงบ้างเอาจริงๆแล้วก็คือความจริงในอเมริกาเนี่ยก็ชัดนะฮะ <laughs> ในเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมายังไม่นานเท่าไหร่เนี่ยแต่ที่ชัดเจนสุดก็คือในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ดูคาติในตอนนั้นเนี่ยมี คู่หู teammate ก็คืออังเดรียโดวิโซโซหมายเลขศูนย์สี่ มีฮอเฮโรเรนโซหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ แต่ดูเหมือนว่าในปีนั้นจะเป็นปีแรกนะครับที่โดวิโซโซนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปท้าชิงแชมป์โลกกับมาร์คมาร์เกซแบบเต็มตัวฮะ ช่วงเลยครึ่งฤดูกาลหลังมาเนี่ยร้อนแรงครับ อ่าร้อนแรงมาจนจนต้องได้มาชิงดำที่บาเลนเซียแล้วทีนี้ มันก็จะมีการส่งสัญญาณนะครับซึ่งในตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็น mapping แปด หรือว่า map แปดเนี่ยนะฮะอันโด่งดังอันลือลั่นไปทั่วยุทธจักรเลยในตอนนั้นนะใครคงยังทันยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมฮะว่า ทีมเนี่ยเขาก็จะส่งเหมือนเป็นสัญลักษณ์เป็นข้อความไปนะเพื่อที่จะไปเตือนลอเรนโซบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเปิดทางให้โดวีเขาหน่อยเพราะว่าในตอนนั้นลอเรนโซเองอาจจะเรียกว่าชนะอาจจะอะไรมาแต่ถ้าถามว่าคนไหนที่ มีโอกาสลุ้นแชมป์โลกใช่ไหมครับก็คือคนนี้ฮะก็คือโดวิโซโซครับมีโอกาสมากกว่าเขาก็เลยต้องการที่จะเปิดให้อ๋อตอนตอนนั้นก็คือย้ายมาปีแรกครับอาจจะยังยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับในส่วนของของทาง เจ แอล เก้าสิบเก้า นะครับมาประสบความสำเร็จในปี สองพันสิบแปด นู่นนะฮะ อ่ะ แต่ตอนนั้นก็เหมือนประมาณว่าโอเคละอยากจะให้เปิดทางให้โดวิ มันชัดเจนก็คือในสองสนามที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซียครับแล้วก็ที่วาเลนเซียนะครับสนามวาเลนเซียในสนามสุดท้ายที่สเปนเนี่ย แต่ Lorenzo หาทำอย่างนั้นไม่ฮะ Lorenzo ฝ่าฝืนคำสั่ง mapping แปดครับไม่ทำ แล้วก็จริงๆเนี่ย Lorenzo ก็มาให้เหตุผลนะครับว่าต่อให้ผมทำเนี่ยมันก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรหรอก ดูตำแหน่งดูนั้น Lorenzo มองนะครับในในส่วนตัวตอนนั้นเขามองว่า คือต่อให้ทำไปมันก็ไม่ได้มีทำให้โดวิโซโซมีความหวังอะไรเพิ่มขึ้นเลยนะครับความหวังมันเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้สูงขึ้นเลยดังนั้นเขาจะทำทำไมล่ะใช่ไหมฮะ นี่ก็คือมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันเป็นรอยร้าวนะครับทุกคนก็รู้นะฮะว่าโดวิกับลอเรนโซน่าจะมีอะไรลึกๆอยู่นะฮะแต่ตอนนั้นก็คือพยายามที่จะเก็บเงียบทุกสิ่งอย่างนั่นแหละแต่พอทั้งคู่เนี่ย ไม่ได้ร่วมงานกันนะในปี สองพันสิบเก้า ลอเรนโซก็ย้ายมาที่ Repsol Honda เนี่ยก็ถึงได้มีการเรียกว่าสาดโคลนกันไปมาซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้เล่าอะไรมากมายนะครับอาจจะเก็บไว้เล่าในนู่นนะในโอกาสต่อๆไปกันแล้วกันเนาะ เห็นไหมครับว่าในสองสนามนี้มันชัดเจนนะครับในตอนนั้นดูคาติก็โดนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเหมือนกันนะฮะ โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย แบบนี้มันไม่แฟร์เลยนี่นาอะไรเงี้ยใช่ไหมอืมแล้วก็ ถ้าเอาชัดเจนอีกต่อมาก็คือคงจะเป็นอันนี้มันอาจจะไม่มีสัญญาณไม่ได้มีส่งข้อความส่งอะไรออกไปหานักแข่งนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเตรียมกันไว้ก่อนหน้านั้นหรือเปล่าก็คือที่สหรัฐอเมริกานะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเราได้เห็นฮอเฮมาตินอยู่ๆก็เปิดทางให้กับเปโก้ซะงั้นเราได้เห็นแจ็คมิลเลอร์อยู่ๆก็หลีกทางให้แบบปล่อยให้แซงง่ายๆไปซะงั้นนะฮะถ้าถามผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองยังไงนะฮะผมก็คงจะไม่โลกสวยนะฮะปกติผมก็เป็นคนโลกสวยอยู่นะแต่แต่ถ้าเคสไหนที่มันเป็นไปด้วยเหตุด้วยผลที่เราเข้าใจได้เนี่ยผมก็มองว่าใช่ฮะ มันก็ต้องมีส่วนอยู่แล้วล่ะไม่มากก็น้อยจะไปบอกว่าฮอเฮมาตินหลงลายหลงเหลี่ยมเองผมก็คงคิดว่าไม่ใช่อ่ะจะไปบอกว่าแจ็คมิลเลอร์อยู่ๆเร่งไม่ขึ้นอันนี้ก็ยิ่งไม่น่าเชื่ออีกใช่ไหมเอาเป็นว่าก็มีแล้วกันนะจะจะกี่เปอร์เซ็นต์มากน้อยไปคิดไปคำนวณเอาแต่ละความคิดของใครของมันแล้วกัน นี่ก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่เรียกว่าเป็นการใช้ทีมออเดอร์แต่ทีนี้ย้อนกลับมาว่าถ้าทีมออเดอร์นี่มันผิดไหม ในวงการรถแข่งเนี่ย ถ้าเป็นทั้งสองล้อและสี่ล้อเนี่ยมีการใช้ทีมออเดอร์กันอยู่แล้วครับแต่กติกาก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าไม่ให้ใช้ นั่นหมายความว่าไม่ผิด คือกติกาหรือว่ากฎหมายในสนามเนี่ยถ้าให้พูดให้เข้าใจเนี่ยครับกฎหมายในสนามเนี่ยไม่ไม่มองว่าผิดใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของกฎอะไรก็ได้ที่ที่มันไม่ใช่กฎกติกาในสนามเนี่ย จะมองว่ามันไม่ดีไม่งาม อ่าจะมองว่ามันไม่ดีไม่งามอย่างเช่นประมาณยังไงล่ะฮะอย่างเช่นอาจจะมีกรณีบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะทำ ทำได้ในท้องถนนคือคือหมายถึงว่า มันมันอาจจะทำทำได้อยู่แต่มันมันไม่ผิดกฎหมายแต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามประมาณนั้นแหละ ทุกคนพอจะเข้าใจที่ผมจะสื่อไหมฮะ ผมอาจจะยกตัวอย่างเป็นอะไรดีล่ะ อาอาจจะเหมือนประมาณว่ามีใครสักคนหนึ่งมาอ่าปิ้งหมูอยู่ตรงสวนสาธารณะที่ข้างๆอย่างเงี้ยจริงอยู่นะครับว่าตรงนั้นเขาอาจจะอนุญาตให้ปิ้งได้ใช่ไหมฮะแต่ด้วยด้วยความที่ผมไปปิ้งแล้วทีนี้ควันมันฟุ้งกระจายเยอะมากอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือผมอาจจะไม่ทำผิดกฎหมายก็จริงแต่ผมอาจจะทำผิดกฎหมู่กฎการใช้ชีวิตร่วมกันของมนุษย์โลกอ่าประมาณนั้นแหละไม่รู้จะยกตัวอย่างได้ถูกต้องหรือเปล่าในกรณีอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ คือถ้าเป็นสี่ล้อเนี่ย ไม่ใช่เรื่องแปลกอย่างฟอร์มูล่าวันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการ เข้า pit ไปเปลี่ยนยางหลายครั้งอย่างน้อยๆก็หนึ่งครั้งต่อสนามใช่ไหมฮะก็เลยทำให้มันจะต้อง อาศัยการวางแผนการอะไรมีกลยุทธ์มีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยมันก็จะดูสับสนดูชุลมุนดูวุ่นวายนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของอ่าการที่จะต้องมี safety car ออกมาหยุดเกมไว้กระทันหันอ่าเบรกเกมไว้จะต้องมาออกสตาร์ทใหม่จะมาออกสตาร์ทแบบอ่าสตาร์ทอยู่กับที่เหมือนเดิมหรือว่าอาจจะเป็นสตาร์ทแบบว่าเอ่อ virtual safety car หรือจะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันมีรายละเอียดยุ่มยิมมากมายสำหรับ Formula วัน อันนั้นมันเลยเข้าใจได้นะครับว่าโอเคล่ะถ้าจะมีทีมออเดอร์ให้ได้วางแผนให้ได้ช่วยเหลือกันในทีมเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเป็นการเพิ่มความสนุกไปอีกแบบหนึ่ง นะครับแม้ว่าจะมีบางครั้งเนี่ยการใช้ทีมออเดอร์ของ Formula วัน มันก็อาจจะมีข้อครหาอยู่บ้าง แต่ถ้าโดยทั่วๆไปแล้วก็คือ เมื่อเทียบกับระหว่างมีกับไม่มีข้อครหาเนี่ย ถ้ามีข้อครหาเนี่ยมันจะมีน้อยกว่า อ่านะปกติคนจะยอมรับได้เอาง่ายๆนะแต่ในส่วนของสองล้อ MotoGP มันไม่มีการเข้าพิษมันไม่มีการกลับไปเปลี่ยนยางนอกจากว่าจะเจอฝนเจออะไรซึ่ง นานๆทีมันมีนะฮะปีหนึ่งมันมีไม่เกินสองสนามหรอกใช่ไหมล่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามามาใช้ปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าถูกมองถูกตั้งแง่ตั้งง่ามว่าเฮ้ยไม่แฟร์เลยนี่นาเฮ้ย ทำไมแบบว่าถึงกลัวเหรอทำไมอย่างเงี้ยเออแบบว่าทำไมต้องใช้ทีมทำไมต้องไปหลบไปหลีกให้กันมันไม่แมนมันไม่แฟร์เลยมันก็จะมีคำถามในในลักษณะนี้โผล่กันเข้ามาตลอดเลยอ่านะฮะไม่ต้องเป็นทีมออเดอร์หรอกฮะ แค่เรียกว่านักแข่งไม่ได้อยู่ในทีมเดียวกันแต่วิ่งเอา slipstream นะฮะวิ่งแบบว่าตามก้นตามตูดกันเนี่ย ก็ยังถูกมองว่าเป็นประเด็นดราม่าเลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมไม่แมนเลยอะทำไมไม่ใช้ความสามารถส่วนตัวทำไมต้องไปไปใช้ลมดูดจากคนอื่นเขาด้วยอย่างเงี้ย คือต่อถ้าให้ทีมเดียวกันทำเนี่ยก็ยังยังพอที่จะโอเคแหละแต่ถ้าไปทำคนอื่นเนี่ยบางทีมีเรื่องกันอีกนะฮะมีอีกคนที่โดน วิ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยหัวเสียไปอีกนั่นก็คือคือสิ่งที่เรียกว่ามันเกิดขึ้นกับ MotoGP เกิดขึ้นกับสองล้อว่าเขาไม่ได้ได้ต้องการที่จะให้ใช้วิธีอื่นแม้ว่าจะไม่ได้มองว่าเป็นการโกงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จะไม่ได้ถูกระบุอยู่ในกติกาเนี่ยแต่ในเมื่อใช้แล้วมันมันมันเหมือนประมาณว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอ่ะอ่านะฮะ อันนี้ก็คือเห็นได้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าเฉพาะนักแข่งด้วยกันเองนะครับที่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ใช่ไหมก็คือทีมทีมนี่แหละอืมนะฮะทีมอย่างผมเขียนเรื่องราวไปแล้วผมโพสต์ไปในหน้าเพจอย่างเงี้ย ผมเห็นคอมเมนต์ประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็จะบอกว่ามันไม่แฟร์ทุกคนบอกว่า จริงๆไม่ควรที่จะสู้แบบนี้เลยนะฮะถ้าเก่งจริงเจ๋งจริงต้องสู้ด้วยตัวเองสิจะต้องไปอาศัยให้คนอื่นมา มากั้นมาบังมาอะไรไว้ยังไงนั่นก็คือสิ่งสิ่งที่ที่พวกเราแฟนๆเนี่ยมองกันเข้าไปนะฮะ แต่ถามว่ามันไปห้ามกันได้ไหมส่วนตัวผมมองถ้าตราบใดที่ไม่ได้ระบุในกติกามันก็ยากครับนอกจากกติกาก็จะเขียนใหม่ชัดเจนเลยนะครับว่าห้ามใช้ทีมออเดอร์โดยเด็ดขาดจากกรณีไหนก็แล้วแต่แต่ในวันนี้มันไม่มี ดังนั้นมันก็พูดยากครับ อ่าจะใช้ก็ใช้ไปเถอะเรื่องของคุณถ้าคุณไม่อยากโดน แซะโดนว่าโดนอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นนะก็ถือว่ายกประโยชน์ให้กับดูคาติถ้าดูคาติจะกลับลำ บางคนอาจจะบอกว่าพี่ปุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับลำ <laughs> เอาเนี่ยก็เป็นว่ากันไปนะฮะ ทีนี้สิ่งที่บอกว่าถ้าไม่ได้ทำทีมออเดอร์แล้วให้ทำอะไรยังไงได้บ้างนะฮะอันนี้เปาโลเซเบตีก็เสริมว่า เขาจะพยายามที่จะเรียกว่า save นักแข่งบอกนักแข่งตลอดเตือนว่าอย่าต่อสู้กันเอง เห็นไหมครับว่ามันมันก็เมนเมนะฮะอย่าต่อสู้กันเองอย่าขับแบบด้วยความเกลี้ยกล่อมเกินไปนะฮะในระหว่างนักแข่งดูคาติด้วยกันเนี่ยทั้งหมดแปด แปดคนในในในสนามแข่งเนี่ย นะฮะแต่เขาไม่ได้บอกว่า ปล่อยกันแซงได้ไหมไม่ได้บอกเพียงแต่บอกว่าอย่าเกลี้ยกล่อมเยอะ นะครับอย่าอย่าเพิ่มความเสี่ยงในการต่อสู้กันนะฮะนอกจากว่าโอเคแหละถ้ามันไม่ได้อยู่ในจุดที่มันอันตรายมันไม่ได้จี้กันมาไม่ได้เสียบไม่ได้อะไรกันมาอย่างเงี้ย ก็คือ ก็ปล่อยได้ปล่อยไปสู้ของใครของมันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่าที่จะต้องบี้กันเอาเป็นเอาตายเหมือน กับสู้กับคู่แข่งต่างค่ายต่างทีมเนี่ยอันนั้นไม่อยากจะให้เกิดขึ้น ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นว่าอย่างนั้นนะฮะมันก็พูดเหมือนทำนองเหมือนพูดเหมือนทนายอ่ะถูกไหมฮะ ผมพยายามที่จะนึกถึงตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยแต่ผมนึกไม่ออกผมก็ไม่อยากคัดนะฮะไม่อยากจะมาจะตัดต่ออะไรผมพยายามจะพูดรวดเดียวเลยประมาณนั้น ผมก็นึกอยู่ว่าเอ๊ะมันมันมันเหมือนคำพูดของใครถ้าออกมาในรูปแบบนี้ผมก็นึกไม่ออกสักทีเนี่ยผมเพิ่งท้ายท้ายรายการนะผมเพิ่งมานึกออกอ๋อ แบบคำพูดลักษณะประมาณนี้เหมือนทิ้งช่องให้ตัวเองได้ไปต่อไม่ให้ตัวเองได้ตันนะนั่นคือเป็นคำพูดในลักษณะของทนายของนักกฎหมายหรือเปล่าอ่าใช่ฮะ แกก็อยากมาประมาณนี้อ่านะครับ ดังนั้นก็ถือว่าโอเคละพยายามที่จะป้องกันแต่บางคนอาจจะบอกโอ้ยพี่ปุ้ยแบบไม่ได้ใช้ทีมออเดอร์เนี่ยคุณจัดมาแปดคนเลยนะ อ่านะฮะ คือต่อให้คุณไม่ได้หลีกทางให้กันในทีมออเดอร์เนี่ยแต่เชื่อไหมฮะสมมุติว่าเอาอันนี้คิดขำๆนะสมมุติว่าเป็นคนที่มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลกอย่างเป็น เอาเขาก็คงจะต้องหวังให้เปโก้อยู่แล้วแม้ว่าความจริงในตอนนี้โยฮันซาโก้เนี่ยจะเป็นคนที่ผลงานดีที่สุดในดูคาตินะฮะย้ำนะครับณตอนนี้นะซาโก้ครับ แต่ถ้าสมมติว่าเปโก้อยู่ข้างหน้าแล้วดูคาติสี่คนห้าคนอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย นั่นก็คือมันก็เหมือนเป็นทีมออเดอร์แบบไกลๆแล้วก็คือพยายามที่จะบล็อกทุกทางไม่ให้คันอื่นเนี่ยขึ้นไปต่อกรกับเปโก้ได้ ถ้าเขาใช้แผนนี้มาปุ๊บก็ เขาก็สามารถพูดได้ว่าเฮ้ย ผมไม่ได้ใช้ใช้ทีมออเดอร์นะเว้ยอ่าเพราะว่าคุณแซงไม่ได้เองอ่ะเปโก้เขาก็ไม่ได้มีใครเปิดโอกาสให้ขึ้นไปแซงเขาก็นำเดียวๆไปสมมติถ้ามันเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ เออก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าในตอนนี้บอกว่าแม้ยังเหลืออีกหลายสนามอยู่นะครับแล้วมองเป็นเรื่องของกลยุทธ์ถ้าเกิดว่ามีนักแข่งที่พร้อมประสบความสำเร็จแต่เขาอยู่ในอันดับที่ด้อยกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเอ๊ยยังบอกยังมาแอบบอกว่ามันเป็นเรื่องของกลยุทธ์อยู่อ่านะฮะแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าสนามนี้ไม่ใช่แล้วอาเหลือประมาณสักสองสามสนามละคุณรับประกันได้ไหมว่าคุณจะไม่ทำเหมือนที่สหรัฐอเมริกาอีกนะครับที่ออสตินอเมริกาอีก ผมว่า คงต้องกลืนน้ำลายตัวเองแน่ๆแหละคอยดูนะแต่ดูที่ว่าเปโก้หรือว่าใครในดูคาตินะครับจะมีโอกาสมากกว่ากันในตอนนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะให้นักแข่งเนี่ยขึ้นมาสายฝนเริ่มหนักแล้วฮะเสียงแทรกมาแล้ว เขายกตัวอย่างไปถึงเหตุการณ์นะครับในตอนที่ในตอนที่โดวิโซโซเป็นคู่หู teammate กับเอียนโนเน่นะครับในปี สองพันสิบหก ใช่ไหมฮะอ่า ที่อาร์เจนตินาและทีนี้ก็ไป ตอนนั้นทั้งคู่อยู่ในเส้นทางของการลุ้นโพเดียมอยู่แล้วคือถ้าไม่ทำอะไรก็คือโพเดียมใสๆแต่เอียนโนเน่ก็ไปเสียบโดวิโซโซยังไงไม่รู้จนตัวเองเนี่ยก็ก็คือ รถสูญเสียการทรงตัวไปแล้วก็ไปกวาด Dovizioso ล้มคู่ไปอดได้โพเดียมเลยฮะนั่นก็คือเป็นประสบการณ์ที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นในการนี้ก็เลยพยายามที่จะยับยั้งแหมมันก็เหมือนมาไม่เกี่ยวอะไรกับทีมออเดอร์ซะหน่อยแต่อาจจะยกมาประกอบนั่นทุกคนเนาะโอเคนะครับก็ถือว่าครบหรือเปล่านะครับครบไม่ครบอย่างไรก็ไปคุยกันต่อในคอมเมนต์ในตอนนี้ผมต้องเคลียร์งานหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมขออภัยนะเพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้ไปทักทายไปคอมเมนต์อะไรตอบยังไงก็อย่าเพิ่งนอยกันนะครับนะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะฮะเดี๋ยวสะดวกว่างก็จะรีบไปคอมเมนต์คุยกับพวกเราเหมือนเดิมให้ได้เร็วที่สุดลากันไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ